ประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสงแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย กับผมใคร่ขอหารือ เกี่ยวกับเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับด้วยกับผมในฐานะ ผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งประเทศ37สถาบันซึ่งปลูกอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลจำนวนไม่น้อยกว่า 300,000 ราย ได้รอคอยเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลในการตัดอ้อยสดตันละ120 บาท ของฤดูกาลผลิต 2565/66 ได้ล่วงเลยระยะเวลานานแล้วนะครับและได้ทำการปิดหีบไปตั้งแต่เดือนเมษายน 2566 ชาวไร่อ้อยได้ติดตามทวงถาม ในส่วนของราชการที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอดและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับการร้องเรียนได้นำปรึกษาหารือในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้มาแล้วหลายครั้งและหลายจังหวัดนะครับไม่ต่ำกว่า10 ครั้งตลอดจนได้รับหนังสือและก็ได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมชี้แจงถึงความเดือดร้อน นะครับเพราะชาวไร่อ้อยได้จ่ายค่าจ้างและตัดอ้อยสด ให้กับแรงงานตัดอ้อยไปแล้วโดยคิดว่าจะได้รับเงิน120 บาทจากรัฐบาลตามนโยบายของรัฐบาลนะครับหลังปิดหีบอ้อยนะครับทำให้ชาวไร่อ้อยบางรายมีหนี้สินถูกทวงถามและได้นำเสนอความเดือดร้อนไปยังผู้แทนราษฎรผมในฐานะประธานชมรมสถาบันชาวไร่ภาคอีสาน20 สถาบันนะครับได้รับในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาสอบถามในสภาแห่งนี้เพื่อผ่านไปยังรัฐมนตรี และรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมผู้มีหน้าที่รับผิดชอบและเร่งรัดดำเนินการเรื่องนี้โดยเร่งด่วนและอีกไม่นานจะถึงฤดูการเปิดหีบใหม่แล้วซึ่งชาวไร่อ้อยทั้งประเทศมีความกังวลเป็นอย่างมาก กับเงินช่วยเหลือการ ผลิตของปีการผลิตเก่าที่ยังไม่ได้รับประกอบกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรมปี 2566/2567 นะครับยังไม่มีความชัดเจนว่ายังจะมีการช่วยเหลือการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM.25 ต่อไปหรือไม่ ก็ผมขอฝากท่านประธานไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมให้เร่งรัด ดำเนินการในเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จโดยด่วนซึ่งท่านได้เคยรับปากไว้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งประเทศแล้ว นะครับและจะได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ120 บาทให้แล้วเสร็จ ของปีที่ผ่านมาในแนวทางปฏิบัติให้ความช่วยเหลือของพี่น้องชาวไร่อ้อยปี 66/67 ซึ่งจะมาถึงนี้ ในขณะนี้ชาวไร่อ้อย ทั้งประเทศรอคอยความหวังและ อย่าง เป็นกังวลนะครับก็ขอให้ท่านได้สั่งการให้การประจำนะครับซึ่งเหนือกว่ารายการการเมืองเป็นอย่างมากจนทำให้นโยบายของอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายถูกกำหนดโดยข้าราชการประจำซึ่งไม่ฟังความเห็นของโรงงานน้ำตาลและชาวไร่อ้อยและนำไปสู่การ สนับสนุนของรัฐมนตรีอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ ซึ่งชาวไร่อ้อยผู้ปลูกอ้อยและโรงงานน้ำตาลคอยความหวังจากรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้อยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณครับ